สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำการสาธิตวิธีการเพาะเมล็ดลงภาชนะนะคะ ภาชนะที่เราเลือกใช้วันนี้ก็จะเป็นถาดหลุมนะคะ มาดูอุปกรณ์ของเรากันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีดินนะคะ เป็นดินที่เขาผสมมาแล้วนะคะ เป็นดินซื้อจากร้านมานะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการตักดินนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ เราได้ทำการแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะ เพื่อลดระยะเวลาการงอกของเมล็ดค่ะ เราใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ถั่วฝักยาวของเจียไตนะคะ ในซองหนึ่งก็จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบ เมล็ดค่ะ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นถาดหลุมสำหรับเพาะเมล็ดนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำดินใส่ถาดหลุมให้ครบทุกหลุมนะคะ หลังจากที่เราทำการใส่ดินจนครบทุกหลุมแล้วนะคะ เราก็จะทำการเกลี่ยดินนะคะ โดยที่เราจะเกลี่ยหน้าดินให้เสมอกันนะคะ หลังจากเราเกลี่ยดินเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการทำหลุมใส่เมล็ดนะคะ โดยที่เราจะใช้เป็นบางคนอาจจะมีไม้ตะเกียบ หรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ ที่มีขนาดพอเหมาะนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็เล็กเกินนะคะ เราก็จะทำรูนะคะ ใส่สำหรับใส่เมล็ดนะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นไม้ด้ามไม้ตรงนี้นะคะสำหรับทำรูนะคะ เราก็จะทำรูให้ครบทุกหลุมเลยนะคะ โดยที่เราจะทำไม่ลึกมากนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทำหลุมสำหรับใส่เมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเมล็ดพันธุ์ของเรามาใส่ลงไปในหลุมเลยนะคะ เราอาจจะนำน้ำในถ้วยออกนะคะ เพื่อที่จะสะดวกต่อการหยิบนะคะ เราจะหยอดหนึ่งเมล็ดต่อหนึ่งหลุมนะคะ แต่ว่ามันจะมีเมล็ดที่เป็นเมล็ดเล็กๆนะคะ อาจจะใส่แบบเป็นการโรยค่ะ โรยแต่ละหลุมโรยโรยไปค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นกระบะเพาะก็ได้ค่ะ จะได้โรยง่ายกว่าการทำถาดหลุมนะคะ เมื่อเราใส่เมล็ดครบทุกหลุมแล้วนะคะ เราก็จะนำดินนะคะมาโรย มาโรยบนถาดใหม่นะคะ เพื่อที่จะเอามาปิดหลุมที่เราใส่เมล็ดไปนะคะ เวลารดน้ำเขาจะได้ยุบลงไปไม่เยอะนะคะ หรือไม่ก็ไม่กระแทกดินจนเป็นหลุมจนเมล็ดโผล่ขึ้นมานะคะ เมื่อเราทำการปิดหลุมหมดทุกหลุมแล้วนะคะ เราก็จะทำการรดน้ำค่ะ อาจจะใช้เป็นการฉีดน้ำก็ได้ค่ะ แต่อาจจะทำให้ดินกระเด็นหรือว่าเมล็ดกระเด็นออกไปจากถาดได้นะคะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นหัวฉีดนะคะ ที่จะฉีดพ่นน้ำลงไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ดินหรือว่าเมล็ดกระเด็นออกมาข้างนอกนะคะ เราจะทำการฉีดให้ชุ่มเลยนะคะ โดยเราจะรดน้ำในทุกๆวันเลยนะคะ เราจะรดน้ำตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทำการเพาะเมล็ด สองถึงสาม วันนะคะ เมล็ดของเราก็จะเริ่มงอกออกมานะคะ เมื่อต้นกล้าเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ เราก็จะย้ายต้นกล้าของเราลงแปลงปลูกที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จบการสาธิตวิธีการขยายพันธุ์พืชโดยการเพาะเมล็ดในภาชนะแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ